หลังจากที่ เราได้ตัดแผ่นไม้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะทำดีเทลของตัวลายนะคะ อันนี้คือลายที่กรีดเป็นลักษณะของรายละเอียดของแผ่นพื้นที่ปูนะคะ อันนี้คือตัวชานแดดนะคะ อันนี้ในลักษณะของการกรีดใช้คัตเตอร์กรีดเพื่อเสาะร่องก่อนที่จะไปใช้สี ตัวย้อมไม้ให้ให้ให้ลายมันชัดขึ้นมานะคะ วิธีนี้ก็จะรวดเร็วนะคะ ลักษณะการกรีดนะคะ คือตัวตัวแผ่นไม้หรือแป้นเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ประมาณความกว้างของตัวตัวแผ่นเนี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะคะ คือตัดเป็นแผ่นแล้วมาปูในในของจริงนะคะ แต่ทีนี้ในดีเทลของหุ่นจำลองเนี่ย ก็อย่างที่ว่าว่าทำได้สองกรณีก็คือ ใช้แผ่นไม้เรียง เรียง เรียงกันก็ได้ หรือใช้กันลักษณะเสาะ เสาะร่องอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเห็นเป็น เป็นลวดลาย ซึ่งทำในสองส่วนนะคะ เป็นส่วนของตัวชานแดดแล้วก็ ตัวชานนั่ง นะคะ สอง สอง สองแผ่นนี้นะคะ อ่า ถ้าเราย้อม ตัวสี เข้าไปก็จะทำให้ลายมันชัดขึ้นมา แล้วก็เห็นเป็นลักษณะของ อ่า ตัวลายไม้นะคะ ที่เป็นร่องลักษณะการปูพื้น แบบแป้นไม้นะคะ ทีนี้นะคะ ในส่วนต่อมา ครูยังไม่ได้ย้อมสีนะคะ เพราะว่า ในส่วนนี้จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเราทำเสร็จ แล้วเราย้อมสีเลย แล้วก็ มันก็จะทำให้ชิ้นงานเราเนี่ยสามารถที่จะ ทำให้สีเนี่ยมันซึมเข้าไปและเห็นดีเทล แล้วก็เอามาประกอบได้กับสอง ประกอบก่อนแล้วค่อยย้อมสี ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ การประกอบก่อนแล้วย้อมสี มันก็จะทำให้ งานเราหมายถึงว่าเดินหน้าไปอย่างรวดเร็วแล้วค่อยมาให้สีทีหลัง ในกรณีนี้ก็ทำได้เช่นกัน แต่กรณีนี้ต้องระวังก็คือว่าถ้าเราติดกาวไปแล้วประกอบไปแล้วเนี่ย ตัวสีที่ย้อมอ่ะ บางทีมันอาจจะเกิดรอยด่าง ด่างตรงบริเวณที่เป็นรอยกาว ดังนั้นการติดกาวหรือการ ยึดติด นะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงเพื่อไม่ให้มันไม่ให้กาวมันกิน ทีนี้ในส่วนของแผ่นนี้นะคะ จะเป็นตัวแผ่นเสริม เพื่อที่จะมายึด ตัวแผ่นให้ได้ระดับความต่างกัน ยึดยังไงนะคะ อันนี้คือชานแดด อันนี้คือชานนั่ง อันนี้คือเรือนนอน นะคะ ส่วนตัวนี้คือตัวเสริมระหว่างแผ่นเสริมยังไง จะยึด ครูจะยึดระหว่างชานนั่งกับชานแดดนะคะ ถ้าเรายึดซ้อนกันอย่างเงี้ยถามว่าทำได้ไหม ได้นะคะ ก็คือมันก็มีความหนาอยู่นะคะ แต่ทีเนี้ยเพื่อให้อ่าระดับมันได้ก็คือประมาณ ยี่สิบ เนาะ ความสูง ครูก็จะใช้ตัวแผ่นไม้นี้นะคะ ปิดเข้าไป ที่ตัว ที่จะเชื่อมกันนะคะ ขนาดความกว้างก็คือเท่า เท่ากันเลย เท่ากันกับตัวอาคารนะคะ ก็คือหน้ากว้างเจ็ดเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ ยึดเรือนนอนไปด้วยเลยนะคะ เรือนนอนครูไม่ ครูไม่กรีดซอล่องนะคะ ใครจะกรีดก็ได้นะคะ แต่มันมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามันจะถูกปิดด้วยผนังนะคะ งานแล้วก็ เราจะทำให้เกิดความรวดเร็ว ในส่วนไหนที่มองไม่เห็นแล้วก็เราไม่ได้ให้ดีเทลนะคะ เพราะว่ามันมีผนังปิด นี่นะคะ ก็ยึด ส่วนตรงนี้มีประโยชน์ยังไง มันสามารถปรับระดับความสูงของพื้นบ้านได้ตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็มันทำให้ตัวอาคารนะคะ ได้สัดส่วน อืม เพราะว่ามันจะไม่ ถ้าเราติดอย่างนี้นะคะ หมายถึงว่าเราเอาแผ่นมาติดแผ่นเลย ซ้อนกันอย่างเงี้ย มันจะเสียระยะของความเหลื่อมตรงเนี้ยไป ซึ่งมันจะทำให้อาคารผิดสัดส่วน หรืออาจจะมีความเออร์เล็กน้อยนะคะ แต่จริงๆแล้วยอมรับได้ไหม ยอมรับได้ค่ะ ทีเนี้ยแนะนำการกรีดซอล่องนะคะ ถ้าไม่มั่นใจ ให้ใช้สเกล mark จุดแล้วกรีด แต่ถ้ามั่นใจให้ใช้สกะ คือก็ขีดลงไปเลยนะคะ ถ้ามั่นใจว่าตัวเองสามารถที่จะขีดให้มันเซาะแล้วได้แนวตรงแล้วก็สม่ำเสมอนะคะ ก็ขีดลงไป แต่ถ้าไม่มั่นใจให้ mark จุดนะคะ ใช้สเกลหนึ่งต่อร้อย mark จุดลงไป คือสกะก็ได้สเกลหนึ่งต่อร้อยถามว่าอุ้ยมันต้องเป๊ะยี่สิบเซนไหม มันก็ไม่ต้องขนาดนั้นนะคะ อันนี้ครูก็สกะนะคะ สกะหมายถึงว่ากะระยะเอานะคะ เพราะมันเป็น detail ในส่วนของพื้น ทีนี้ครูก็จะมาติด อ่า ชาน ตัวชานนะคะ ชานแดดเนี่ย มันมีความสูง ถึงชานนั่งเนี่ย ห่างกันก็คือ ยี่สิบ เซนนะคะ จริงๆมันมีความห่างกันอาจจะถึง สามสิบ ก็เป็นได้นะ เพราะจริงๆแล้วนะชานแดดนะคะ มันเป็นพื้นที่ที่มันไม่มีหลังคาคลุมเวลาฝนตกอะไรเนี่ยมันน้ำมันจะสาดนะคะ อ่า จริงๆอ่ะ วิถีชีวิตของคนคนไทยเราหรือคนสมัยก่อนก็ชอบนั่งหย่อนขา ดังนั้นน่ะลักษณะความสูงของมันมันอาจจะไม่ใช่ ยี่สิบ เซนนะคะ อาจจะเป็นถึง สามสิบ นะคะ อ่า ที่ที่มีระยะมากกว่านั้นนะคะ เพื่อใช้ในการนั่งนะคะ แล้วก็ หย่อนขาได้ แล้วก็การน้ำกันอะไรสาดเข้าไปนะคะ แต่ที่ครูให้มาก็คือเป็นประมาณ ยี่สิบ แต่เราจะติด ลงไป นะคะ ใช้ระยะ ถ้าไม่ชัวร์ก็คือใช้ใช้สเกลได้นะคะ อันนี้คือใช้สกะนะคะ สกะคือ <laughs> อาศัยประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ในการ มองคาดคะเนจริงๆอะเรามีทั้งสองอย่างนะคะ ทั้งสกะและสเกลนะคะ เพราะมันก็ต้องมีการคาดคะเนนะคะ แต่ความ error ก็คืออย่าให้มันมากเกินไป ก็คือให้มันอยู่ในปริมาณที่เรียกว่ารับรับได้หรือเรียกว่ายอมรับได้แล้วกันเนาะ นี่ค่ะ ได้แล้วระหว่างชานแดดกับ ชานนั่งนะคะ เดี๋ยวครูติด ชานนอน ไม่ใช่ชานนอนเรือนนอนไปด้วยเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่เสา กันนะคะในส่วนนี้ ติด เวลาติดกาวนะคะ ถ้าเรามาทาตรงนี้เนาะมันก็จะเลอะ นะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ย้อมไม้เนาะเราต้องทาตรงบริเวณที่พื้นที่มันน้อยนะคะ เราอย่าไปทาในพื้นที่ที่มันจะทำให้กาวเลอะเทอะมาก เราต้องทากาวในพื้นที่ที่มัน อ่า ปริมาณพื้นที่น้อยกว่า แล้วไปติดพื้นที่ที่มากกว่านะคะ มันจะทำให้ กาวมันเลอะเทอะน้อย ไม่เลอะเทอะมากนะคะ อ่าอันนี้ก็ติด เข้าไปนะคะ ตัวเรือนนอนแล้วก็ ตัวชานนั่ง คือดีเทลตรงนี้ถ้าถ้าเราตีแล้วถ้าเราใช้แผ่นไม้อะมันใช้เวลาพอสมควรแต่ถามว่ามันสวยกว่าไหม สวยกว่านะคะ ดีเทลมันได้มันได้ความละเอียดมากกว่านะคะแต่ถ้าต้องการความรวดเร็ว ก็ ประมาณนี้ได้นะคะประมาณนี้ได้ ยอมรับได้อยู่ในมาตรฐานที่ยอมรับได้นะคะ อ้าวดูนะคะ ได้แล้วพื้นเรือน ชานแดดชานนั่ง เรือนนอน นะคะตัวเรือน นี่นะคะ จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่เสากันนะคะ